สวัสดีครับ FC ตอนนี้เราก็ทีมงานไปโพดอยู่ป่านะพี่น้องเอ้ย เอาไปปล่อยป่านะ FC <laughs> วันนี้เราจะพาขี่รถซาเล้งไปนะทุกที ลองดูสิจะเป็นลมไหม ลองดูก่อน เอาชิดในเลยชิดในเลย
ไม่เด้อ
เออ
พอดี
เอาจูงเหรอ
เอาตะกร้าเก็บไว้ข้างหน้าซะเออจะได้มีที่วาง
เดียว
เธอไปเอามา
ขาหน่อย
เอามาเนี่ย
เดี๋ยวร้อนอย่างนี้ต้องมียาดม ลงมาก่อนเลย
นี่เลยสิยาดมต้องเอามาดูแดดดูแดดซะก่อน ดูแดด ไหวกันหรือเปล่า
จากโมงนี่บ่ายเท่าไหร่แดดบ่ายโมงบ่ายสอง
โอ้ยดูสภาพ พี่น้องพาขี่ซาเล้งไปหาเห็ด
สู้
กระเป๋ากูเจอลูกหนึ่ง
เอา ลองดูจะรอดหรือเปล่าไม่รู้
ต้องรอด
บาย
เต็มตะกร้านี่ก็พอแล้วมึง
ไหวหรือเปล่าโอ้ยแดด
กูคือกันได้ผัวไปขาย
เป็นไง
เดี๋ยวยางก็จับท่านเออ
เออ
ตาที่กระดาษมัน
นี่นะ FC ช่องนี้แล้วก็แอดมินไม่รู้จะรอดหรือเปล่า
เป็นใจละมาดาม
มาดามตากแดดนะ FC
มาดามมาดา
เออ
ตากเล็ก
นี่ถึงขั้นขี่ซาเล้งนะ FC
มาดามมาดามเถอะ
โอ้แต่ว่าแดดร้อนจริงนะวันนี้
แดดมันเปรี้ยง
ดูแดดนะ FC
เปรี้ยงบางแดด
โอ้รู้แล้ว ขากลับพาโดดน้ำ
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่เห็นหรือเปล่า โอ้ขา
น้ำใสดีเนาะ โดดเด้อปิงอาหารซุมเด้อเด้อ
ไม่มี น้ำวนแบบนี้ไม่มีปลิงอ่ะ
มึงย่านอยู่บ่ ย่านนะย่านที่สุดเลยแหละ เออ
ไม่มี
กูไปเตะน้ำเด้อกูเด้อกูย่าน
ถ้าน้ำ แบบนี้ไม่มีปลิงมันไม่เคยมีปลิงนะน้ำวนอ่ะ เพราะปลิงมันลอยไม่ได้มันโดนน้ำพัด
มึงจะเสื้อกู
เอ้าก็เล่นประจำเนาะ ไม่เคยเห็นปลิงเกาะสักทีตั้งแต่เล่นมาอยู่ตรงนั้นน่ะ ปลิงมันชอบอยู่น้ำนิ่งๆ เออถ้าน้ำแรงๆแบบนั้นมันอยู่ไม่ได้หรอก
พอไปซ้ายมันมีโค้งออกนี้แต่มันสั้นเขา
นี่ใน FC
เราจะโค้ง
เราก็เดินทางนะ
แต่มีคนเราไม่เท่า
เอาให้เนาะ
เดินทางพาช่อง KPP แล้วก็แอดมิน ไปหาเห็ดใน FC ท่ามกลางแสงแดดนะพี่น้อง
มีไหน
นะ
ส่ง
แดดแทบเป็นลมนะ
ถ่ายลงเรียน
FC โอ้โห
ทำไม ถือว่า
แดดแรงขนาดนี้ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ FC ส่วนใหญ่โทรศัพท์จะร้อนเนาะ
ถ่ายรถแต่ไปต่อเอา
นี่นะ FC โอ้บรรยากาศเหมาะกับการเล่นน้ำมากเลย
ไปชวนพี่เอกนี่นะชวนไปไหน
โคตร เดี๋ยวแวะเดี๋ยวแวะ โอ้มีคนดักหน้าเราแล้วมีคนเล่นน้ำก่อนเราแล้ว อายา FC ผมว่าแล้วแดดร้อนๆแบบนี้มันต้องมีคนแอบมาเล่นก่อนเรา มันต้องมีต่อคิวนะ FC ตรงนี้น่ะ ถ้าเกิดเล่นด้วยกันมันไม่รู้จักกันมันจะไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเช็คดูก่อนว่าใครมาเล่นน้ำตรงนี้ โอ้ โอ้หลานผมเอง FC โอ้ แจ๋วเลย
เย็นอยู่วะ เย็นอยู่บะ ลึกอยู่วะหาม
บ่ลึกล่ะ
ลูกวะหัน
เคสนั่นนะซ้ำนั่นนะ
ละ
ก็หั่นน่ะ
โอ้
โอ้แจ๋วเลย
พยานปิงบ่พี่เอิบ
ไม่มีปิงนะ เอ้ยกางเกงหลุดเลย <laughs> นี่นะ FC อู้น่าเล่นนะ มีไหมอยู่บ้านแบบนี้ไม่มีเลยเนาะ
น่าโดดอยู่นี่ล่ะ
เออมือนันโดดอยู่นี่แหละตีลังกานะ ไป FC
เบิ้งค่ะ ตรงนี้คลิปจะได้
นี่นะ
นี่แหละเราจะจับอะไรเลย
ไป FC เดี๋ยวเราเดินทางนะพาพี่เอกนะไม่รู้พี่เอกจะไปด้วยหรือเปล่า เราก็มาถึงบ้านพี่เอกแล้วนะ FC เลี้ยวเลยไหม
ยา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 
ปิดร้านบ่
เอานั่นไงรถเขา เอานี่ดิ
ไป เอาลงสิ
ไปลงกัน
ไปลง
ไอ้สตะละ
ถือหน่อย
โอ้ยออนตะสกี
เดี๋ยวเราจูงเอาใน FC เพราะว่าเดี๋ยวนี้คือ ไม่ชอบให้ทำแบบนั้น
พยศได้ผัวกูนะเรื่องจริง มึงเห็นบ่ฮะ อีหลีได้อาย
ไม่ได้เปิดร้านวะ อันนี้ร้าน
แปลกๆนะร้านปิดว่าจะซื้
ไปซื้อของเอาไปจ้ะ
อขนมไป
กินบ่
กินสักหน่อยก็ปิดร้านขึ้นอาย
ไป
ไปขึ้นบ่
ขึ้นต่อ
ออกใส่ออกคน
เดี๋ยว
เห็นว่าเขายกขึ้นอีก
เราไปโน่นเลยแหละ เฮ้ยพี่เอกปิดร้านนะ FC ว่าจะมาชวนซะหน่อย สามล้อไม่อยู่ น่าจะไปขายเศษหรือเปล่า โอ้
พี่เอกไปไหน
นั่นไง
สวัสดีค่ะ
ว่าแล้วว่าพี่เอกต้องไม่อยู่ต้องไปขายเศษ
พาลูกๆไปขายเศษ
ใช่ยังไม่มา
พอดีว่าพี่เอกเนี่ยทุกๆอาทิตย์เนาะแกจะต้องไปเอาลังกระดาษลังอะไรไปขาย
คือปิดร้านมานี่
ว่าเวลาซื้อของมาลังกระดาษก็จะเยอะเนาะ ก็จะเอาขายตลอด
เต็มเลยเมื่อกี้ของ
เมื่อกี้เต็มสามล้อเลยบ่
เต็มเลย
เหรอ ไอ้ยา
ขายอยู่ใส่กุสุมา
นู่นไงตรงนู้นนะ
เราก็เห็น
ซีดอันร้านรับซื้อของเก่านะ
อ๋อ
จะไม่ได้ไปหาเห็ดมา ยังเคลียร์อะไรไม่เสร็จเลยถ้าว่าเสร็จก็จะเลาะๆไปอยู่
โอ้นี่เคลียร์ทำความสะอาดบ้านยกใหญ่
ใช่
วันนี้ก็เลยปิดร้านเลย โอ้แจ๋วเลยเอา
ปล่อยไว้เป็นปีแล้ว
สะสมไว้เป็นปี ไม่รู้เจองูบ้างหรือเปล่า เจอไหมงูว่าเนี่ยไปไม่หมดบ่นี่หรือว่าไงยังเคลียร์ไม่หมด
คือเป็นขยะเดี๋ยวจะเอาไปเผา
บ่
เป็นพวกเศษพวก ที่ขายได้ไปแล้ว
โอเค อ่ะสรุปพี่ก็ไปขายเศษใน FC ไม่ได้ไปหาเห็ดแล้ว บาย นี่ใน FC โอ้ ไปเราไปเฉพาะของเรา
ทีมงาน
โอ้หน่อไม้
ศัลยกรรมนะ
อันนี้ซุ่มบ่มีเวียกบ่นี่
คือบ่มีเวียก
ซุ่มบ่มีเวียกเลยนี่ได้ ไปหาเลาะนี่
เวียก
นี่คือซุ่มบ่มีเวียกใน FC ไปเลาะหาเห็ดมดมือ โอเคครับผมก็ฝากคลิปไว้เท่านี้เดินทางไปเจอกันที่โคกหนองผือ สวัสดีครับ